สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูอีกสูตรแบบ แบบแบบไม่ต้องบวกต้องลบ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำ บน บนบนหกแล้วสุดที่หกแล้ว หนึ่งหก ทับห้าทับ หกเจ็ดฝนตกไหม ฝนตกแต่ก็อัด เราจะใช้ เลขที่ออกก็คือแปด หนึ่งสี่ ล่างไปที่เก้าศูนย์ เราจะ หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า แปด ตั้งไปเลยค่ะ แปด ศูนย์ไม่เอาบวก แปด แปดเก้าหนึ่ง สอง สาม บวกห้าก็คือหก เจ็ดแปด เราก็จะจับมาตัวนี้เจ็ดแปด สามสอง เจ็ดแปดห้าศูนย์ ไปที่ เจ็ดแปด สองสาม ล็อกนี้นะคะ จับคู่แปดชุดนะคะจับคู่ก็คือแปดเจ็ด แปดแปด แปดสอง แปดสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสอง เก้าสาม หลักร้อยก็คือหนึ่งบวกสี่เป็นห้า บวกสี่เป็น เก้า ก็คือ หนึ่งเก้าแปด ห้าเก้าแปด เก้าเก้าแปด หลักร้อยคู่นี้ไม่เข้าเราหาเอาใหม่ หลักร้อยไม่เข้าผิด สีตัวนี้ก็จางสีม่วงไปใส่ ต่อมาก็คือ เลขที่ออกก็คือห้า เก้าแปด ล่างก็คือเจ็ดเก้า แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ด สีเก่าเลย ห้าก็ห้า เจ็ด หก เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหก ต้องงงนะคะเพราะว่าเราเอานี้บวกห้ามาเป็นสี่บวกห้าเป็นศูนย์บวกห้าเป็นหก นี่นะคะเราจะเอาศูนย์มาตั้งไว้กับหนึ่งแล้วก็เอาห้ากับหกมา จับคู่ก็ประมาณนี้ก็คือ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกห้าหกหก เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าเจ็ดหก มันเป็นตัวกลับนะคะเพราะว่าเรากลับตัวด้วยทุกครั้ง <laughs> ซื้อเลขเรากลับตัวด้วยทุกครั้งอยู่แล้ว แปดบวก สี่ เท่ากับสอง ตัวนี้แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า แปดหนึ่งห้า เอาบวกสามนะคะบวกสี่มันไม่เข้า ก็คือ แปดหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งหก ห้าหนึ่งหก หนึ่งหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่งกลับตัวจะเยอะมาก กลับตัวมันจะเยอะมากโอ้ยสีนะ สีไม่แห้งแล้ว สีเราหมดแล้ว เราไม่ได้กลับกรุงเทพเลย รอบั้งไฟบ้านโพนจบคอยจังกลับ น่าจะใช้ตัวการจับ ต่อมาก็คือปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือหนึ่ง หนึ่ง หก ลากไปที่หนึ่งเจ็ด หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เดินแต้มมาอีกหนึ่งเจ็ดแล้วแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหก ก็คือเก้าศูนย์ สี่ห้า หกเก้า หกศูนย์ หกสี่ หกห้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า กลับตัวทุกครั้ง เพราะว่ามันเป็นตัวกลับ งวดที่แล้วเป็นตัวกลับ นี่แล้วก็กลับ หกเก้าเก้าหก หกเจ็ดเจ็ดหก สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดห้าห้าเจ็ด เอาไปสองหาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสี่ เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หลักร้อยใหม่นะคะ บวก หกบวกสามเป็นเก้า บวกสี่เป็นสาม จะเอาอย่างนี้เลยบวกสามบวกสี่ เพราะว่ามันมาเข้า สามสี่แล้ว แต่ก่อนหนึ่งนะ บวกหนึ่ง จับคู่ก็คือ หก เจ็ด เก้า เก้า หก สี่ เอาไปคนละอย่างเลย <laughs> สามหก สาม สามหกเก้า กลับตัวด้วยนะคะ เพราะว่าสีมันติดมาแล้วเนาะ หรือจะมาสี่เก้าหก กันไว้เนาะสี่เก้าหกมันชอบมาสามตัวอยู่ดิ นี่กันไว้ ตัวกันไว้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ตัวกันไหมเอาตัวกันไหม จับเองก็ได้ชอบตัวไหนหลักร้อยเรามีหกสามเก้า ถ้ามันจะมาก็มาหกเนาะสูตรเก่ามันก็คือหกบวกสี่ เป็นศูนย์บวกสี่เป็นสี่ ก็ชอบสี่กับสามอยู่ แต่มัน แต่หกก็ไม่แน่ หรือจะมา หก เก้าหก ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า